Mr. Taro Channel เปิดไพ่ชี้ชะตา จัดเต็มแมนเวอร์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mr. Taro วันนี้เรามีนัดพบกันอีกแล้วนะครับ ทุกวันอาทิตย์แบบนี้เช่นเคยเลย กับการเปิดไพ่ยิปซี เช็คดวงชะตา by Mr. Taro และ EP นี้เองก็เป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับ สำหรับ EP นี้เราก็จะเปลี่ยนแปลงการดูจากรายสัปดาห์เนี่ย เป็นรายเดือนกันเลย เพราะว่า เนื่องจากว่ามีหลายท่านขอมานั่นเองนะครับ และเราก็จะเริ่มอาทิตย์นี้กันเป็นอาทิตย์แรกกันเลย โดยคำทำนายมีผลตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2564 จนถึงวันที่ 30 เมษายน 2564 เป็นต้นไปครับ โดยเราจะเลือกไพ่ทั้งหมดจำนวน 10 ใบสำหรับคำทำนายครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ มาเลือกไพ่แล้วฟังคำทำนายกันได้เลย ช่วงนี้เราก็จะเลือกไพ่ให้ครบจำนวนทั้งหมด 10 ใบด้วยกันนะครับ ครับ เมื่อเราได้ไพ่ครบจำนวนทั้งหมด 10 ใบแล้ว เราก็จะเริ่มเก็บแล้วก็จะเริ่มวางไพ่กันแล้วนะครับ ไพ่ใบที่ 1 คือไพ่ The Fool ไพ่ใบที่ 2 คือเบอร์ 9 รูปถ้วยครับ ไพ่ใบที่ 3 คือไพ่ The Strength นะครับ เป็นไพ่ของผู้หญิงที่แข็งแกร่งนะฮะ ไพ่ใบที่ 4 คือไพ่อัศวินถือดาบครับ ไพ่ใบที่ 5 คือไพ่ The Hangman ไพ่ใบที่ 6 คือไพ่ราชินีพระจันทร์หรือ High Priestess นั่นเองนะครับ ไพ่ใบที่ 7 คือไพ่เบอร์ 4 รูปเหรียญครับ ตามด้วยไพ่หมายเลข 8 ก็คือไพ่ The Moon ไพ่ใบที่ 9 คือไพ่ The Judgment ครับ และไพ่ใบสุดท้ายก็คือไพ่ The Page of Pentacles นะครับ หรือไพ่เด็กถือเหรียญนั่นเองครับ ครับเมื่อวางไพ่ครบเสร็จเรียบร้อยแล้วมารับฟังคำทำนายกันได้เลยครับ สำหรับชาววันพุธนะครับในช่วงระหว่างวันที่ 4 จนถึงวันที่ 10 ของเดือนเมษายนนี้ ชีวิตก็ยังคงสับสน วุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของงานและก็ความไม่คุ้นเคยต่างๆโดยเฉพาะต้องเจอกับสิ่งใหม่ๆที่เรายังไม่เคยเจอไม่เคยได้ทำนะครับ บางท่านน่ะจะต้องทำงานแบบ หามรุ่งหามค่ำกันทีเดียวแหละ บางท่านก็ต้องเจอกับสิ่งที่ ไม่เคยทำมาก่อน ง่ายๆเลยก็คือได้ทำงานที่ตัวเองไม่เคยทำนั่นแหละครับ ก็คืองานที่ไม่ถนัดนั่นเอง ต่อมาในเรื่องของการเงินนะครับในเรื่องของการเงินช่วงนี้ชาววันพุธ ก็ยังพอไปได้เรื่อยๆอยู่แต่ถามว่าพอมีพอกินไหมก็ยังไม่ค่อยพอเท่าไหร่หรอกเพราะภาพรวมของเรื่องของการใช้เงินแล้วเนี่ย ก็เขาเรียกว่า รายรับไม่พอกับรายจ่ายนั่นเองยังไงก็ต้องให้ผ่านพ้นสักช่วงนี้ไปก่อนนะถึงจะดีขึ้นนะครับ คือช่วงนี้ก็เขาเรียกว่า ถือว่าเป็นช่วงเก็บตัวก็แล้วกันนะของชาววันพุธก็เรียกว่ามีน้อยก็ต้องใช้น้อยกันไปก่อนนะ การงานเนี่ยจะเริ่มเด่นก็คือนู่นแหละ จะเข้ามาในช่วงของวีคที่3นะก็จะเป็นระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 ของเดือนเมษายนนี่แหละการงานก็จะเริ่มดีขึ้นจะเริ่มไปในทิศทางที่ดีขึ้น เริ่มมีการขยับขยายเริ่มมีงานเข้ามาให้ทำเยอะขึ้น ซึ่งก็เป็นแนวโน้มและสัญญาณที่ดีนะครับของเราเอง มาดูกันต่อเลยนะครับในเรื่องของความรักในเคสและกรณีของผู้ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นโดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนี่ย ท่านสุภาพบุรุษค่อนข้างที่จะให้ความเกรงอกเกรงใจกันนะ ซึ่งหลายๆท่านก็คงจะต้องชอบแน่ๆเลย ในกรณีสำหรับ ท่านผู้หญิงที่ยังเป็นโสดอยู่ช่วงนี้ก็ถือว่า ได้พบรักได้เจอคนที่ถูกตาต้องใจเหมือนกันโดยเฉพาะท่านหญิงเนี่ย ผู้ชายก็มักจะแบบหลงไหลแล้วก็ ตกหลุมรักเราได้ง่ายๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย พูดอะไรยอมหมดเลยประมาณนี้แหละ นะครับก็ถือว่าเป็นเคสที่ดีแต่ว่าในเวลากลับกันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไปเจอผู้ชายที่ดวงแข็งเหมือนเรา ก็ถ้าเราคุยกันไปยาวๆแล้วเนี่ย ก็ไปกันไม่รอดนะครับ แต่ว่าก็เป็นส่วนน้อยที่ว่าจะได้เจอแบบนั้นนะส่วนมากแล้วเนี่ยภาพรวมๆเลยเนี่ย เซตนี้แล้วก็ ผู้ที่ได้ไพ่ใบนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่แบบว่าผู้ชายให้ความเกรงอกเกรงใจแล้วก็ไปด้วยกันยาวๆเลยเขาเรียกว่า เป็นผู้หญิงที่มีความสามารถ เก่งแล้วก็สวยต่างหากนะ ผ่านไปกันแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวความรักของชาววันพุธเรามาคุยกันต่อในเรื่องของโชคลาภต่างๆโชคลาภต่างๆในเดือนนี้ดูภาพรวมๆแล้วก็ ยังไม่ค่อยมีมาสักเท่าไหร่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคต่างๆหรือแม้กระทั่งลาภลอยการเดินทางไกลเนี่ยปลอดภัยดีแต่ไม่มีโชคลาภนะ เขาเรียกว่าเดินไปเที่ยวเพื่อพักผ่อนตามที่ต่างๆได้ นะครับในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยไม่ต้องห่วงเพราะว่าชาววันพุธเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเอามากๆเลยดังนั้นเนี่ย สบายใจหายห่วงได้เลยเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางครับ สุขภาพร่างกาย ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แข็งแรงดีไม่ได้เจ็บป่วยง่ายนะครับไม่ใช่คนที่แบบ เจ็บป่วยออดๆแอดๆเป็นนู่นเป็นนี่ง่ายๆก็เอาเป็นว่าถึงแม้ร่างกายเราจะแข็งแรงก็แล้วแต่ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้เป็นช่วงที่ โควิดกำลังแพร่ระบาดอยู่ในหลายๆจังหวัดยังไงก็ให้อยู่ในความที่ไม่ประมาทแล้วกันนะครับ ดูสรุปดวงของชาววันพุธในเดือนเมษายนนี้นะครับ ภาพรวมเลยในเรื่องของการงานกิจการต่างๆในกรณีที่เราเป็นเจ้าของหรือเป็น ทำเกี่ยวกับ อสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าทรงตัวนะครับแต่ก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นสักเท่าไหร่คงต้องรอให้พ้นผ่านจากช่วงนี้ไปก่อนในกรณีที่เป็นเจ้าพนักงานหรือเป็นพนักงานของบริษัท ก็มีโอกาสที่จะ เดินไปข้างหน้าต่อไปนะครับแต่ก็ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยรุดหน้าไปไหนในทางเวลาเดียวกันในกรณีที่ ผู้ที่ทำเกี่ยวกับพวกธุรกิจบันเทิงต่างๆทำสื่อเป็นนักข่าวเป็นนักนิตยสารหรือเป็นอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับความบันเทิงอาชีพนี้ถือว่าไปได้สวยไปได้ดีทีเดียวในเวลานี้นะครับ ส่วนภาพอื่นๆแล้วเนี่ยโดยรวมๆโดยทั่วไปก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่คงตัวแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าพอไปได้เรื่อยๆนั่นเองครับ ลืมบอกและเตือนเป็นหนึ่งเรื่องช่วงนี้ก็ นอกจากที่เรื่องงานของเราเนี่ยคือมันไม่ได้ดีขึ้นไปสักทีเดียวแต่ก็ไม่ได้แย่ลงเนี่ยให้ระวังเรื่องของทรัพย์สินส่วนตัวมันจะหายไปด้วยนะ เรียกว่าหายไปแบบที่ไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยนะครับ เลขเด่นเลขมงคลของชาววันพุธในเดือนเมษายนนี้คือเลข 09 ครับ ครับก็จบคำทำนายไปแล้วสำหรับชาววันพุธในช่วงเดือนเมษายนนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสในการชมคลิปดีๆต่อไปนั่นเองสำหรับวันนี้ก็ขอจบคำทำนายไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในเดือนพฤษภาคมนะครับ สวัสดีครับ